อลูมิเนียมนี่ช่วยเรื่องลดความร้อนเครื่องยนต์ได้จริงนะ ถ้าเจอประเภทที่เขาโฆษณาบอกว่าเปลี่ยนมาแล้วนี่ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่น่าสนใจนะท่านไปทำเองเปลี่ยนเองหมดอีกเยอะนะครับนะ แม่สีสันแวววาววิบวับปิ๊งปังเด้งดึงดึงกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะ ดูจากรูปแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่ามองไม่เห็นริ้วรอยกันเลยทีเดียวนะ สีสันก็ยังเงางาม แต่ก็นั่นแหละครับ รถมันมีอายุอานามนะ เราจะไปประเมินสภาพมัน 100% ขนาดนั้นก็ไม่ได้นะครับ ถ้าดูตัวจริงแล้ว มันยังมีริ้วมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆ ผมก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆแล้วนะ
Wow. Wow.
รถดีๆที่ท่านจะหาได้จาก Facebook Marketplace นะครับ พลาดไม่ได้จริงๆนะครับ ติดตามรถทุกคันได้นะครับ ข้อมูลรายละเอียดรถยนต์ผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ ดูแล้วก็เจอชื่อผู้ขายก็เข้าไปใน Facebook ครับ เสิร์ชหาชื่อนั้นได้เลยนะครับ เจอก็ติดต่อเจ้าของรถได้เลยครับ
Wow.
ถ้าตัดสินใจได้แล้วว่าชอบรถคันนี้จริงๆมันห้ามใจไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ ก็สามารถติดต่อหาผู้ขายได้โดยตรงนะครับ มีรายละเอียดข้อมูลทั้งรถและผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอหรืออีกทีหนึ่งก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับ สภาพงามๆราคาเบาๆสบายใจสบายกระเป๋าขนาดนี้นะครับ ควักเงินจ่ายไปได้รถสภาพแบบนี้มาขับนะผมว่าไม่มีคำว่าเสียดายเลยนะ ชอบใจถูกใจมั่นใจแล้วว่าคันนี้แน่นอนก็ทดสอบทดลองรถกันซะให้ดีอีกทีนะครับ แล้วก็พูดจาเจรจากันซะให้ ถี่ถ้วนตรวจสอบเอกสารกันซะด้วยนะ